สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่อง เสียงปกติดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Story Kids นะคะ โอเคค่ะวันนี้มาแบบแนวแปลกๆนะคะ นั่นก็คือ วันฮาโลวีนค่ะ สุขสันต์วันฮาโลวีน day นะคะ โอเคค่ะ ซึ่งวันนี้ไหมก็จะมาทำจะมาแต่งหน้าผีกันค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ไหมได้มาแต่งหน้านะคะ แต่ไหมขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าการแต่งหน้าของไหมในครั้งนี้เนี่ยไหมจะไม่ใช้เครื่องสำอางเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะไหมก็จะมาแจกกิจกรรมด้วยค่ะ ไหมมีกิจกรรมสนุกๆให้ท่านผู้ชมได้เอ่อได้ลุ้นลุ้นรับกันนะคะ ก็คือตามท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวไหมจะประกาศเนาะแล้วก็และตอนนี้เรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าว่า วันนี้เนี่ยไหมจะใช้อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยไหมก็จะมีนี่ค่ะ สีโปสเตอร์นะไม่ใช่ว่าเอามาทาหน้านะคะ ไม่ใช่นะคือเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนหนึ่งอันแล้วก็จะมีนี่ค่ะ ไข่เจียวไม่ใช่ ข้างในมันก็จะมีแถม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  ปึ๊บปึ๊บแป้งค่ะนั่นก็คือแป้ง คือแป้งเนี่ยเราไหมเอ่อทำมาเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ แล้วก็ ทำแช่เอาไว้นะเลอะเลย มันเป็นเกล็ดแป้งนะคะ มันใช้ได้เนาะสะอาดปลอดภัยค่ะ อย่างต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นกาวนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น ตึ๊ดตื้อกระดาษทิชชู่นะคะ นี่ก็จะเป็นพวกกันนะคะ เอามา ไม่บอกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าไหมจะแต่งหน้าเป็นยังไงนะคะ ตอนแรกนะคะไหมก็จะเอากระดาษทิชชู่มาสักสองแผ่นนะคะ ก็คนไหมก็จะเอา นี่นะ พับๆอ่ะ ฉีกก็ได้นะอืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอาพู่กันมาล้างน้ำหน่อย แล้วก็จุ่มสีนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เราเราก็จุ่ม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 ไปเลย แบบ วันนี้ไหมจะมาทำเป็นผีกระโดดตึกที่โรงเรียนนะคะ ได้แล้วหล่อไหมทุกคน เอาไว้ก่อนนะ ต่อไปจะเป็นไฮไลท์ของเราค่ะ นั่นก็คือการ ละเลงบนหน้าใหม่อู้บังกล้องขอโทษค่ะ เพิ่งเห็นนะ นั่นก็คือการเอาแป้งนะคะละเลงบนหน้าใหม่นะ อือหือ เยิ้มเยิ้ม เราทาเลยไหมทำเพื่อท่านผู้ชมนะทุกคน ทุกคนไหมทำเพื่อทุกคนนะ อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ไหมด้วยนะคะ คลิปนี้ไหมขอ สิบไลค์นะคะสิบไลค์เท่านั้นนะ กดไลค์ให้ไหมด้วยนะคะ มันเข้าตา จะปังหรือจะแพงจะปังหรือจะพังวะเนี่ย มันไม่ใช่อะไรเลยนะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ หน้าเรานะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้หน้าเราแห้งสักสิบนาทีนะคะ แล้ว เอ่อเดี๋ยวไหมต้องไปเล่นโทรศัพท์ก่อนแล้วก็ไปล้างมือก่อนนะคะ เจอกันนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้หน้าไหมมันรู้สึกว่า เออตึงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ ก็คือขั้นตอน การ เอ่อติดแผลของเรานะคะ ที่เราได้ทำไปแล้วนะ ก็ถ้าไหมพูดไม่เต็มปากนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวมันจะแตกนะ อันนี้นะเออ ดีเลยดีเลย เออ ติดเข้าไปเลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะรอกาวแห้งอีกทีนะ เหมือนไหมเหมือนผีไหมเหมือนนะ เดี๋ยวมันจะปล่อยผมให้มันเหมือนผีมากกว่าเดิมนะคะทุกคน เออ ดูดี ทำต่อทุกคน เอ้ยมันดูเหมือนอะ ดูเหมือนนะทุกคน เดี๋ยวจะนี่เลือด เสร็จแล้ว ไหมขอทำแค่นี้พอนะทุกคนเพราะว่า เท่านี้ห้องไหมก็เลอะ หมดแล้วนะ อืม อ่า คลิปมันยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ไหมจะมีกิจกรรมมาให้ทุกคนร่วมเล่นสนุกๆด้วยนะคะ ก็คือว่า ถ้าคุณผู้ชมตอบถูกนะคะ ไหมก็จะแจกโมเดลนี่เลย เดี๋ยวไหมจะถ่ายให้ดูทีละตัวนะคะ ว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนะ กติกามีอยู่ว่ากดไลค์คลิปนี้และกดติดตามและอย่างกดกระดิ่งนะคะ และกดแชร์ด้วยนะ แล้วก็ไหมจะมีคำถามมาให้ท่านผู้ชมตอบ กันนะคะ มีอยู่สามข้อด้วยกันนะคะ ก็คืออย่างแรกไหมเกิดวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร พศอะไรนะคะ อย่างที่สองคลิปไหนที่มียอดวิวคนดูมากที่สุดนะคะ และอย่างที่สาม คลิปเอ่อช่อง Story Kids เนี่ย จัดทำกันขึ้นกี่คนคะ ไหม และโปรดระบุชื่อมาให้ด้วยนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยชื่ออะไรบ้าง และกติกาก็คือใครตอบถูกสามข้อนี้หมดเลยนะคะ เอาไปเลยไหมแจกทั้งหมดและไหมจะประกาศเอ่อผลผู้โชคดีในวันที่วันอังคารที่ห้าพฤศจิกายนนะคะเอ่อให้ ให้ทุกคนร่วมเล่นเกมนะคะ แล้วก็แฮชแท็กคำว่า Story Kids นะ อ่าแล้วก็ตอบคำถามที่ไหมถามทั้งหมดสามข้อนะคะโอเค ก็กติกามีอยู่เท่านี้ค่ะ และไหมก็จะประกาศผู้โชคดีในวันอังคารนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบาย